สวัสดีค่ะ Popklin ค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่หงษ์นะคะ อยู่บ้านนะคะ วันนี้เราทำขนมนะคะ นี่เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียว และแป้งข้าวเจ้านิดหน่อย แล้วก็ปั้นๆนะคะ ใส่วันนี้เราใช้น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็แบบลองทำสูตรแบบที่เขาทำกันนะคะ วันนี้เราทำไส้ถั่วเขียวนะคะ เพราะว่ามันราคาถูกนะคะ ยี่สิบแปด บาทเองนะคะ ถ้าเป็นถั่วเลาะนะคะ จะประมาณ สามสิบห้า บาทนะคะ ไส้ถั่วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาล ทำง่ายๆเลย ใส่น้ำตาลนะคะ ต้มต้มให้เละๆ แล้วเราก็เทน้ำทิ้ง แล้วเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วใครอยากจะใส่อ่าพริกไทยหรือกระเทียมก็ได้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ ถ้าบางคนเหม็นเขาก็ไม่ใส่ อันนี้มันถึงวิธีการทอดนะคะ เราก็จะทอดนี่ ไฟแบบกลางๆนะคะ นี่ประมาณอย่างนี้ แต่วันนี้นะคะ มันเป็นสูตรแบบแป้งแบบแป้งดิบนะคะ ไม่ใช่แป้งสุกนะคะ ส่วนมากของ Popklin นะคะ จะเป็นแป้งสุกนะคะ แป้งสุกอ่ะมันดียังไงนะคะ เพราะมันจะทอดแป๊บเดียวมันจะสุกเลยนะคะ ถ้าเป็นแป้งดิบอ่ะมันทอดนานแล้วมันก็ระเบิด วันนี้มันแตกโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะ โอ้โห โดนมือด้วยนะ วิ่งหนีกันกระจายเลย แต่เราก็สู้นะคะ เราก็ไปทอดอีกนะคะ เราก็เอาฝาปิดฝาคลุมนะคะ เราทอดเปลี่ยนภาชนะนะคะ เพราะอันนี้มันเล็กไปนะ มันกระเด็นนะคะ เราต้องเอาเอาแบบภาชนะที่ใหญ่หน่อยมาทอดนะคะ ก็ทอดออกมาได้นะคะ ก็โอ้โห เราต้องสู้ทนนะคะ เราฟันฝ่าอุปสรรคนะ อย่าย่อท้อนะคะ แม้แต่การทำขนมนะ มันก็จะแบบ มันต้องฟันฝ่านะคะ น้ำมันน้ำมันกระเด็น โอ้โห แบบสุดยอด
One two three นี่นะคะ ไข่หงส์ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ย กว่าจะได้กิน น้ำมันกระเด็นวิ่งหนีกัน อ่า สูตรนี้นะคะ มัน มันแตก มันแตก เพราะว่าเราเคยทำแบบสุก สูตรแบบแป้งสุกนะคะ แล้วมันจะไม่แตกแบบนี้หรอก นี่เป็นสูตรแป้งดิบมันแตก โอเค เดี๋ยวชิมก่อนว่ามันจะอร่อยเหมือนกันหรือเปล่า ระหว่างสูตรแป้งดิบกับสูตรแป้งสุก อันไหนมันจะอร่อยกว่ากัน ขั้นตอนการปั้นแป้งอ่ะ ของเราอ่ะจะใช้แบบน้ำร้อนใส่เพื่อให้แป้งมันสุก แล้วมันจะแบบเวลาเราห่ออ่ะ ไส้มันจะไม่ทะลักออกมา แต่เราไปดูใน YouTube อ่ะ เขาทำสูตรแป้งดิบกัน เราก็เลยอยากทำสูตรแป้งดิบบ้าง ผลมันออกมา มันแตกอ่ะ วิ่งหนีกัน โอ้ย โดนมือเลยด้วย โอ้ย น้ำมันกระเด็นโดนมือนะ ถลอกปอกเปิกหมดละ เดี๋ยวชิมก่อนเป็นไง
สูตรนี้นะคะก็จะออกมาแบบกรอบนะคะ กรอบมากเลยนะคะ
แฟชั่น
มันจะไม่ไม่จะไม่นุ่มๆอ่ะมันจะไม่นุ่มนะมันกรอบ
แฟชั่น สไตล์สไตล์ สไตล์
กรอบเกรียวเลยเพราะมันมีแค่แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้า
ป๊อปกิน ป๊อปกิน
แต่สูตรของป๊อปกินอ่ะ
ป๊อปกิน
จะมีแป้งสาลีด้วย
ป๊อปกิน
มันจะทำให้แบบว่านุ่มๆกว่า
ป๊อปกิน
อ่า แล้วแต่คนชอบนะ ชอบกินแบบไหนนะ แต่สูตรของป๊อปกินอ่ะมันจะต้องเป็นแป้งสุกนะคะ
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไง
เราจะเอาน้ำร้อนเทลงไปจนแป้งแบบสุกเลยอ่ะแล้ว
มันก็ไม่เกี่ยว กับใครไหม
แล้วเราจะห่อง่ายด้วย เพราะแป้งมันจะแบบติดกับไส้เลย
อย่ามาแส แส
ไส้มันจะไม่ปิ้นออกมานะคะ เวลาทอดอ่ะ ก็ทอดแป๊บเดียว คือทอดแค่ภายนอกอ่ะ
เผือก
ให้ภายนอกมันเหลืองๆอ่ะ มันก็สุกเลย แต่ถ้าสูตร สูตรที่เขาทำกันใน YouTube อ่ะมันเป็นสูตรแป้งดิบ
เผือกนะเฮ้อ่ะมันเผือกนะเฮ้
มันก็ต้องทอดนานนะคะแล้วมันก็ระเบิดปุ้มป้ามปุ้มป้ามปุ้มป้ามเลยนะคะ
เผือกนะเฮ้อ่ะมันเผือกนะเฮ้ เผือกนะเฮ้อ่ะมันเผือกนะเฮ้
ก็แล้วแต่นะว่าจะชอบทำแบบไหนนะคะ
ว่า
ก็แล้วแต่นะคะลองไป
โคตรภูมิใจ
adapt ดูนะคะ ว่าจะทำแบบไหนนะคะ
ที่เกิดมาตัวเล็ก
ที่มัน เหมาะกับตัวเองนะคะ โอเค
อยากให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ถึงช่องนี้นะคะ Popklin Popklin นั้นและไม่ใช่ป๊อปกิน ป๊อปกินนั้นและไม่ใช่ป๊อปกิน แต่อาจจะใช่ป๊อปกินก็ได้นะ เพราะว่าชอบกินมากเลย เนื้ออะไรเราก็กินได้หมด เนื้ออะไร